โอ้ยเดินตรวจงานอยู่เนี่ยแหละ ตรวจงานไปเรื่อยๆไป เดินเวียนเวียนเวียนหัวมากไปแม่เวียนหัวนะลูก ไปตรงนู้นไปไปไปเลยไปตรวจงาน เร็วๆเข้า เนี่ยไม่ต้องเราไม่ได้ถ่ายหรอกไม่ต้องไปนั่นเลยไม่ต้องไปนั่งตรงนั้นน่ะ ทำไมจะต้องไปนั่งพอจับ จับไม่ได้เลยนะไปนั่งให้ถ่ายเนี่ยดูสิ อืม นอไม่ต้องเลย มานี่ลงมาเลย ไม่ได้ถ่าย ไปนั่งทำไมไปตรวจงานไป นี่ก็แปลกๆนะ ข่าวโอ้ยแปลกมาก ทำไมหนูต้องให้แม่บอกนะ ไปนั่งทำไมน่ะจะให้ถ่ายรูปลงมา ลงมาเลย ลงมาลงมา ถ่ายอะไรแบบนี้บ่อยๆเนอะถ่ายบ่อยๆเด้อ นี่ค่ะ ถ่ายบ่อยๆเลย